ำ อามเหนซึ่งเราทั้งหลายสมัคคีให้สามัคคีกัน ปนะแต่ว่าเมื่อยังเราทั้งหลายนะสมัคคาเอาหุมหา ก็ไม่ได้สามัคคีกันเลย พันเตตุเหมสัตุสันติเกปปชิตวา อุบาสกอุบาสิกาเหล่านั้นก็กล่าวว่าพันเต ข้าแต่ท่านผู้เจริญตุเหมท่านทั้งหลายปปชิตวาบวชแล้ว สันติเกในสำนักสัตถุของพระศาสดา ทัสเมเมื่อ พระศาสดาพระองค์นั้นกรุณเตปิแม้กระทำอยู่สามัคคี ซึ่งความสามัคคีกัน สมัคคานะอหุวัฏฐา ก็ไม่ได้เป็นผู้สามัคคีกัน เอวะมาอาวุโสเอวังอาวุโสอาวุโสดูก่อนอาวุโสเอวังอ่านว่าอย่างนั้น มนุษย์สามนุษย์ทั้งหลาย ก็พูดกันว่ายิเมสาตุสันติเกปปชิตวาภิกษุเหล่านี้บวชแล้วในสำนักของพระศาสดา ทัสมิงสัตริ ขันเมื่อพระศาสดานั้นกรณเตปิแม้กระทำอยู่สามัคคีซึ่งความสามัคคี สมัคคานะชาตาก็ไม่เกิดเป็นผู้สามัคคีกันเลย ไม่ยังอิเมนิสายสัทธารังทัตถุงนะ ลัพพิหมา เราทั้งหลายอาศัยแล้วซึ่งภิกษุทั้งหลายเหล่านี้ไม่ได้แล้วเพื่ออันเฝ้าซึ่งพระศาสดา อิเมสาเนวะอาสนังทัสสามะเราทั้งหลายจะไม่ถวายซึ่งอาสนะแก่ภิกษุทั้งหลายเหล่านี้ นะอภิวาทนาทีนิกริสามาติ และจะไม่กระทำซึ่งอัญชริยกรรมมีอภิวาทเป็นต้นทโตปัจจายะจำเดิมแต่การนั้น มนุษย์สามนุษย์ทั้งหลายนักกลิงสุไม่กระทำแล้วสามีจิมัตตกังปิ แม้เห็นมาตว่าความเคารพเตสัง แก่ภิกษุเหล่านั้นเต ภิกขุภิกษุเหล่านั้น สุสมานาสูบซีดอยู่อปาหารตายะเพราะมีอาหารน้อยอุจุกาอุตวา คติปาเหเนวะก็เป็นผู้ซื่อตรงกัน คติปาเหเนวะโดย 2-3 วันทีเดียวอัญญมัญญังอัจยังเทเสตวา ก็แสดงโทษล่วงเกินกับกันและกันขมาเปตวาขอโทษกันแล้ว อุปาสกามยังสมัคคาชาตาบาสกบาสิกาทั้งหลาย เราทั้งหลายเป็นผู้สามัคคีกันแล้วตุเมปิโนปุริมะสัตติสาวโหถาติ แม้พวกท่านจงเป็นเหมือนกับวันในก่อน แก่พวกเราทั้งหลายเถิดขมาปิโตปนะโวพันเตสัทธาติ ข้าแต่ท่านผู้เจริญก็พระศาสดาท่านขอโทษแล้วเหลือ นักขมาปิโตอาวุโสยังไม่ได้ขอโทษเลย โยมทั้งหลาย เตนะหิสัทธารังคมาเปทะ ถ้าอย่างนั้นขอ พระคุณเจ้าทั้งหลายจงขอโทษพระศาสดา สาตุขมาปิตากาเลมยังปิตุมหากังปริมาสติสาภวิสามาเต แม้พวกเราก็จะเป็นเหมือนในวันก่อนแก่พวกท่านทั้งหลายในการที่พระศาสดาขอ อดโทษแล้ว แต่อันโตวัสสภาเวนะสัตตุสันติกังคันตุงอวิสหันตาภิกษุเหล่านั้น ไม่อาจอยู่เพื่ออันไปสู่สำนักของพระศาสดาเพราะเป็นภายในพรรษา ทุกแขนาตางอันโตวัสสังวิตินาเมสูงก็ให้ภายในพรรษานั้นผ่านไปโดยลำบากยากเย็น สัทธาปนาเตนะหัตถินาอุปัตถิยมาโนสุขังวสิ ก็พระศาสดาแม้อันช้างนั้นบำรุงอยู่ประทับอยู่แล้วสบาย โสเปคนังปหายะ แม้ช้างนั้นละแล้วซึ่งขลอง พระสุวิหารถายะตังวนาสันทางปาวิสิ เข้าไปแล้วสู่ชัดแห่งป่านั้นเพื่อที่จะอยู่สบาย ยะถาหะเหมือนที่ท่านโบราณอาจารย์ทั้งหลายกล่าวไว้ว่า อางขออากิโนวิหารามิหัตถี หิหัตถินิหิหัตถิกาลเพหิ หัตถิฉาเปหิติ เราแลเกือนคนแล้ว ด้วย ช้าง พายทั้งหลาย ด้วยช้างพังทั้งหลาย ด้วยช้างสัตว์เถินทั้งหลาย หัตถิฉาเปหิด้วยช้าง ลูกอ่อนทั้งหลาย ชินนาคานิเจวะตินานิขาธามิ เราย่อมเคี้ยวกินซึ่งหญ้า อันมียอดอันช้างเหล่านั้นเคี้ยวกินแล้ว โอภัคโคภัคคันจะเมสาขาพังคังขาทันติ และเคี้ยวกิน ซึ่งกิ่งไม้ นั่นคือช้างเหล่านั้นเนี่ยต้องช้างเหล่านั้นขาทันติเคี้ยวกินสาขาพังคังซึ่งกิ่งไม้ โอภัคโคภัคคันจะเมอันเราทั้งหักลงแล้วทั้งหักลงแล้ว อาวิลานิจาปานิยานิปิวามิ และเราย่อมดื่มน้ำดื่มอันคุณมัว โอคาหันตสาเมอุตินัสสะเมื่อเราห้ามลงอยู่ ขึ้นไปแล้วหัตถินิโยช้างพังทั้งหลาย กายังอุปานิคังสันติโยก็เข้าไปเสียดสีกาย คัจฉันติย่อมไป ยานูนาหังท่ากระไรเราเอโกผู้เดียวขนำหาวูปกัตโถหลีกออกแล้วจากโขงวิหารเลยยัง พึงโย อัตโขโสหัตถินาโค ครั้งนั้นแลพญาช้างนั้นอยู่ถาอปกรรมาก็หลีกออกจากโขง เยนะปาลิเลยกังป่าชื่อว่าปาลิเลยกะ ลักขิตาวนะสันทอ ลาวป่าชื่อว่าลักขิตวันพัตสารมูลัง แล้วโคนแห่งต้นสาละเยนะภควา พระผู้มีพระภาคเจ้าย่อมอยู่โดยทิศาภาคใดเตนุปสังกมิ ก็เข้าไปเฝ้าโดยทิศาภาคนั้นอุปสังกมิตวาจปนะ ก็แลขันเข้าไปเฝ้าแล้ว พระกวันตังวันทิตวาถวายบังคมพระผู้มีพระภาคเจ้าโอโลเกนโตแลดูยัว อันยังกินเจอธิสวาไม่เห็นแล้วซึ่งวัตถุอะไรอะไรเอื่น พัทธสาลามูลังปาเทนะปหารันโตก็ ฉายเท้ากระทืบโคนต้นสาละ ตาเจตวา ถากแล้ว สนทายะสาขังขยตวาจับแล้วซึ่งกิ่งด้วยงวง สามัธิกวดแล้วตโตปัตตายะจำเดิมแต่การนั้นขยตวาจับแล้วขตังซึ่งหม้อสนทายะด้วยงวง ปานิยังปริโภชนิยังอุปัฏฐเปติก็บำรุง เข้าไปตั้งน้ำฉันและน้ำฉายไว้ อุณโหทเกนะอัตเถสติเมื่อความต้องการด้วยน้ำอุ่นมีโย อุณโหตกังปฏิยาเทติก็จัดแจงน้ำอุ่น ถามว่าจัดแจงอย่างไรกระถังตัวนี้นะจัดแจงอย่างไร หัตเถนะกาถานิคังสิตวา อาคิสัมปาเทติ ก็ ช้างนี้ใช้งวง สีไม้ แล้วก็ก่อไฟขึ้น ทางทารุณิปกิปันโตก็ใส่ฟืนทั้งหลาย ตั้งยังไฟชาเลตวาให้โหงแล้ว ทาทาปาสาเนปจิตวาก็ปิ้ง ปาสาเนแผ่นหินทั้งหลายตาทาในกองไฟนั้นปวัตเตตวาพลิกกลับแล้วทารุทันตะเกนะด้วยท่อนไม้ ปริชินายะคุตะกะสนที่ยังขิปติ ก็คว้างไปที่ลางที่ลำรางอันเล็กที่ตนกำหนดหมายไว้ ตาโตลำดับนั้นหัตถังโอตาริตวา ก็เอางวงจุ่มดู อุทกาสาตาตาภาวังชานิตวารู้ว่าน้ำมันร้อน คันตวาไปแล้วสัทธารังวันทติย่อม กราบทูลซึ่งพระศาสดา สัทธาพระศาสดาตรัสว่าอัตตวาอุตกังเตตาปิตังปาริรยกาติ ดูก่อนปาริรยกาอุตกังเตตาปิตัง เธอต้มน้ำแล้วเหรอ ตาตาคันตวาเสด็จไปในที่นั้นนหายติย่อมสง อาตาสะนานาวิธานิพลานิอาริตวาเทติที่นั้นพญาช้างนำมาแล้วซึ่งผลทั้งหลายมีอย่างต่างชนิด แล้วก็ถวายอัสสะแก่พระผู้มีพระภาคนั้น ยะถาปนสัทธาก็ในการในพระศาสดา คามาบินตายปวิสติย่อมเสด็จเข้าไปบ้านเพื่อบิณฑบาต คาถาสัตถุปัตตจิวรมาทายะ พญาช้างก็ถือเอาบาตรและจีวรของพระศาสดาคุมเพปฏิฐาเปตวา วางไว้บนกระพองสัทธาราสัตติเยวคจติย่อมไป กับด้วยพระศาสดานั่นเองสัทธาพระศาสดาคามูปจารังปัตตวา เสด็จถึงอุปจารแห่งบ้านคือที่ใกล้บ้าน ปาริรายกายโตปัฏฐายะตยาคันตุนะสักกังอาหาระ เมปัตตเจวรันติอาราเปตวาก็ให้พญาช้าง นำบาตรจีวรมาด้วยสั่งว่าปาริรายกาดูก่อนปาริรายกาอิโตปัฏฐายะ จำเดิมแต่นี้ไปแต่ยาเธอนะสักกาไม่อาจคันตุงเพื่ออันไป อาหาระเมปัตตจีวรังเธอจงนำบาตรจีวรของเรามา คาบาปิตยะปวิสติเข้าไปบ้าน เพื่อบิณฑบาตโสปิยาวสัตถุนิคปดาตเทวทัตวา ช้างปาริรยกาดานยืนอยู่ในที่นั้นนั่นเองจนพระศาสดาเสด็จออกมา สัตถุอาคมนกาเลในเวลาพระศาสดาในเวลาพระศาสดาเสด็จออกมา ปัจจุคมนากาตวากาธรรมการต้อนรับปุริมาได้เยเดวะ ปัจจเจวรังเกตวา รับซึ่งบาตรและจีวรโดยได้ก่อนนั่นเอง วัสนฐานเดโอตาริตวา ก็ วางบาตรและจีวรไว้ในที่เป็นที่โยวัตตานเสตวา แสดงแล้วซึ่งวัดสาขายวิชติย่อมพัดด้วยงวง รัตติงในเวลากลางคืนวาละมิคาปริปตานิวารรัตถัง เพื่อจะห้ามเสียซึ่ง เดือร้ายแล้วก็อันตรายวหันตังตาตาโสตยะก็เหตุวาก็ถือเอา ก็ใช้งวงนี่จับท่อนไม้ใหญ่ สัทธาลาลักคิดสามีติด้วยคิดว่าเราจะรักษาพระศาสดา ยาวะอรุณุขบดา จนถึงอรุณขึ้น วัสวาดาสาทัสสะอัตระตะเรวิจารติก็เที่ยวไป ในป่าตโตปัฏฐายะจำเดิมแต่กาดัลกีละตัวนี้กีละได้ยินว่าตโตปัฏฐายะจำเดิมแต่กาดัล โสวนาสันโธชัดป่านั้นลักขิตาวนาสันโธก็ชื่อว่ารักขิตวัน อรุณเดอุคเตเมื่ออรุณขึ้นแล้วมุโขทกะทาดังอาทิกตวาก็กระทำการถวายน้ำล้างหน้าเป็นต้นเตเดวะอุปายเยนะ สัพพวัตตาริกโรติก็กระทำวัดทั้งปวงโดยอุบายนั้นนั่นเอง อาเตโกมักกโตที่นั้นลิงตัวหนึ่ง ตางอาติอุทายะสมุทฐายะตถาคตัสสะอภิสมาจาริกากโรตาทิสวา เห็นช้างดันลุกขึ้นแล้วก็ลุกขึ้น กระทำอภิสมาจาริกวัตรแก่พระตถาคต ก็คิดว่าหาปิกิจิเทวกริสามิแต่เราก็จะกระทำบางอย่าง วิจารโตเที่ยวไปอยู่เอกทิวสาในวันหนึ่งดีบักขิกา